ถ้าเกิดแล้วพลาดตกนรกเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น พระพุทธองค์บอกว่าถ้าตกลงไปนรกเนี่ยจะถูกนายนิรยาบาลเนี่ยจับตัว นายนิรยาบาลเนี่ยจับตัวไปหาพระยายม แล้วก็จะบอกกับพระยายมว่าคนคนเนี้ยเป็นคนที่ไม่ปฏิบัติชอบในมารดาบิดาไม่ปฏิบัติชอบในสมณพราหมณ์ไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ในสกุลขอให้พระยายมเนี่ยโปรดจงลงโทษพระยายมก็จะถามคนคนนั้นถึงเทวทูตห้าอย่างอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราเองต้องกลับมาคิดทั้งที่เราอยู่กับเทวทูตห้าอย่างแต่เราไม่ค่อยได้คิดพระยายมจะถามถึงเทวทูตตัวที่หนึ่งว่าเคยเห็นเด็กแดงๆยังอ่อนนอนหงายคือเด็กเล็กๆที่เพิ่งเกิดมาจะเปื้อนมูดเปื้อนคูดคือเปื้อนอุจจาระปัสสาวะของตัวเองเคยเห็นแบบนี้อยู่ในโลกหรือไม่ เทวทูตที่สองที่พระยายมจะถามเราก็คือเคยเห็นผู้ชายผู้หญิงที่มีอายุแปดสิบ เก้าสิบ ร้อยปี ที่เขาเลยล่วงวัยหนุ่มสาวไปแล้วเป็นคนชราเป็นคนแก่ ซี่โครงคดหลังงอถือไม้เท้างกเงินเดินกระสับกระส่ายฟันหักผมงอกหนังเหี่ยวย่นศีรษะล้านผิวตกกระ เคยเห็นไหมอยู่ในโลกมนุษย์แบบนี้เราเคยเห็นใช่ไหมเคยเห็นเด็กนอนเปื้อนอุจจาระปัสสาวะลูกเราเนี่ยตอนเด็กๆเราเคยเห็นคนแก่เราก็ตอบไม่เคยเห็นเทวทูตที่สามพระยายมจะถามว่าเคยเห็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย ที่เป็นคนเจ็บป่วยเป็นไข้ต้องทนทุกข์ทรมาน นอนเปื้อนอุจจาระปัสสาวะของตัวเองหรือบางคนก็มีคนคอยพยุงลุกพยุงเดินอยู่ในโลกหรือไม่เราก็ตอบว่าเคยเห็นใช่ไหมเราเคยเห็นคนเจ็บป่วยอย่างน้อยญาติพี่น้องเราก็เคยเจ็บป่วยเราก็เคยเห็นเทวทูตที่สี่พระยายมก็จะถามอีกว่าเคยเห็นผู้ปกครองเนี่ยจับโจรผู้ร้ายที่ประพฤติผิดเนี่ยมาลงโทษต่างๆซึ่งเราเองก็เคยเห็นคนที่ทำผิดใช่ไหมถูกจับถูกลงโทษถูกทำร้ายอยู่ในโลกเราก็เคยเห็นเทวทูตที่ห้าพระยายมก็จะถามอีกว่า เคยเห็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยที่ตายแล้วหนึ่งวันสองวันสามวันเราก็เคยเห็นใช่ไหมเคยเห็นสัตว์ที่ตายเนี่ยขึ้นอืดเขียวช้ำมีน้ำเหลืองเยิ้ม อยู่ในเนี่ยโลกมนุษย์เราเนี่ยเราก็เคยเห็นพระยายมจะถามห้าข้อนี้ ว่าเราเคยเห็นหรือไม่เราเคยเห็นเด็กหรือไม่เราเห็นคนแก่หรือไม่เราเคยเห็นคนเจ็บป่วยไหมเคยเห็นคนถูกลงโทษไหมเคยเห็นคนตายไหม นี่คือเทวทูตที่พระยายมจะถามเราสัตว์ที่ตกลงไปนรกถูกทำอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าเคยเห็นใช่ไหมก็จะระลึกได้เมื่อบอกว่าเคยเห็นพระยายมก็จะพูดเตือนสติว่า เมื่อท่านรู้ความมีสติเป็นผู้ใหญ่แล้ว เคยมีความคิดอย่างนี้บ้างไหมว่าแม้ตัวเราก็มีความเกิดเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเกิดไปได้ แม้ตัวเราก็มีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ แม้ตัวเราก็มีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดาไม่ล่วงความเจ็บป่วยไปได้ หรือเคยคิดบ้างไหมว่า คนที่ทำบาปกรรมเนี่ยถูกคนอื่นเข้าจับมาลงโทษเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเคยคิดบ้างไหมว่าตายไปแล้วอาจจะถูกลงโทษก็ได้ หรือคิดว่าแม้ตัวเราเองก็มีความตายเป็นธรรมดาล่วงพ้นความตายไม่ได้ ทุกคนไม่สามารถที่จะล่วงพ้นความตาย ตัวเราเองก็มีความตายเป็นธรรมดา เราก็ล่วงพ้นความตายไม่ได้พญายมถามว่าเคยคิดไหมว่าจะทำความดีทั้งทางกายทางวาจาทางใจ พอไปถึงนู่นแล้วตกนรกไปแล้วเขาก็บอกว่าไม่เคย ไม่เคยคิด เพราะมัวแต่ประมาท พญายมก็เลยบอกว่าท่านไม่ได้ทำความดีทั้งทางกายทางวาจาและทางใจเอาไว้ เพราะอะไร เพราะท่านมัวแต่ประมาท ดังนั้นเมื่อมาถึงที่นี่แล้ว จะถูกนายนิรยาบาลลงโทษ จากการที่ท่านประมาทแล้วเพราะบาปกรรมนั้นไม่ใช่มารดาบิดาทำให้ท่าน ไม่ใช่พ่อแม่ทำให้เรา ไม่ใช่พี่น้องชาย พี่น้องหญิงทำให้เรา ไม่ใช่มิตรอมาตย์ญาติสาโลหิตทำให้เรา ไม่ใช่สมณพราหมณ์ทำให้เรา ไม่ใช่เทวดาทำให้เรา แต่ตัวเราเองนั่นแหละเป็นคนที่ทำบาปกรรมทั้งทางกายทางวาจาทางใจ ดังนั้นเรานั่นแหละจะเป็นผู้ที่เสวยวิบากกรรมนี้ หลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่แหละ พอไปถึงนรกเรากลับตัวได้ไหม ไม่ได้ ทำไปแล้ว